โควิด สิบเก้า ทำให้วิถีชีวิตเราต้องเปลี่ยนไป ถึงเวลาที่คนไทยต้องรวมใจ เพื่อฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เสียงที่คุณได้ยินอยู่นี้ คือเสียงหัวใจที่มุ่งมั่นของคนทำงานทุกคน นี่คือเสียงหัวใจของทีมงานที่เข้าดูแลความปลอดภัย ที่รอยัลพารากอนฮอลล์ทุกวัน นี่คือเสียงหัวใจของทีมหมอและพยาบาลที่ทุ่มเทฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชน ด้วยความมุ่งมั่น ร่วมแรงร่วมใจ เราจะผ่านวิกฤตนี้ ไปด้วยกัน